สวัสดีค่ะพบกับรายการ P&S channel กันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ เกมรถจิ๊บ เป็นเกมรถจิ๊บนะคะ แล้วก็กดถัดไป กดถัดไป เริ่ม โอเคค่ะเรามา แล้วก็เป็น เกมขับรถนะคะ เป็นเกมขับรถนะคะเป็นแบบเก็บเหรียญนะคะเดี๋ยวเราขอเปิดเสียงอีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไม่พูดอะไรละ เอื้อตายแมวป้าบป้าบ คอหักคอหักตายนะคะคอหักตายเอาใหม่ เกมนี้ก็ต้องเล่น เกมนี้ก็ต้องเล่นแบบ อย่าให้รถล้มนะคะแล้วก็เก็บเหรียญเก็บถังน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าให้รถล้มนะคะ นี่ก่อน ค่อยๆไปนะคะ ชึบ ชึบชึบชึบ ตอนขึ้นเขาก็ต้องกดแรงหน่อย นี่ก็ต้องปล่อยให้มันไปอย่างนี้นะคะ ขึ้นไม่ได้ เอาใหม่ค่ะ ดู คอหักตายอีกแล้วครับผม ก็เป็นเกมใหม่ที่ โอเคนะคะเป็นเกม Hill Climb Race นะคะหรือไม่ก็เขียนว่าหรือไม่ก็แปลไทยก็ได้เป็นเกมรถจิ๊บนะคะ เราจะมาเล่น Minecraft กันนะคะจะมารีวิว Minecraft แบบ tagerpax ใหม่นะคะ tagerpax ใหม่นะคะ โอเคค่ะเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะเราก็กดไปที่ tagerpax นะคะ แล้วมันก็จะมีหลายๆอันให้เราเลือกนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็น Death Note นะคะ Death Note นะโคตรเท่เลย มีการ์ตูนทุกการ์ตูนนะคะ เราจะเอา Nature Pack แบบ สวยๆนะคะ แบบนี้แล้วกันนะคะ แบบนี้เลยดีกว่า เราชอบแบบนี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ แล้วก็กดเข้าเล่นเลย mod นี้ก็จะเป็น mod โกอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ tagerpax ก็เป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โอ้ my god แบบนี้นะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันดีกว่า MYC นะคะ เป็นแมปนะคะ โอ้ มันก็จะเปลี่ยนไปขึ้นนะคะ เปลี่ยน ตรงนี้แล้วก็จะกดไฟล์ค่ะ ให้มันบินได้นะคะ อันนี้เราก็สามารถอัพ sharpness ได้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็สามารถเสกอะไรได้ด้วยนะคะ เราจะเสกไก่ให้ดู อ่ะ ไหนไก่ เอาใหม่ค่ะ ไก่ค่ะ แอด ตุ่ม โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือไก่หนึ่งตัวนะคะ อันนี้มีบอกเลือดด้วยนะคะ เลือดไก่มี4ค่ะ เราตี damage 2นะคะ ใช้มือตีนะ damage 2ค่ะ โอเคเราจะไปฝั่งนู้นกันดีกว่านะคะ ไปดูกันว่ามันมีอะไร โอเคค่ะ มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะคะ ทำไมมันไม่ลื่นเลย เดี๋ยว ความลื่น สไลด์ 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 โอเคนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหอคอยสีเขียวของเรานะคะ ไม่เอาสไลด์เกินไป วันนี้ก็พอละ โอเคค่ะ ไปทางนี้กันเลยค่ะ อันนี้เป็นใต้น้ำด้วยนะคะ มีห้องใต้น้ำ โอเคค่ะ จะไปเริ่มที่แรกกันเลยนะคะ ไปต้องเริ่มตั้งแต่ โอ้โห ว้าย โอ้ my goodness นี่คืออะไร มีสลับสนามแข่งว่ายน้ำแน่ๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เราขอเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงไหนดีเนาะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย โอ้ ตาย ของไม่ตกนะคะ ของจะไม่ตกนะคะ โอเค เราจะไปเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นไม่ได้ มันขึ้นทางไหนอ่ะ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อยากเข้าไปจังเลยอ่ะ ขออนุญาตทุบกระจกเข้าไปเลยแล้วกันนะคะ สวย อ่ะ สวยสวย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวข้างบนนะคะ โอเค ลงไปแบบ hardcore เอื้อ ยังไม่ตายอีก โอเค เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็เข้ามาได้แล้วนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบันไดไปทางใต้น้ำนั่นนะคะ โอเค แล้วก็จะไปกันค่ะ อันนี้เหมือนเป็นเรือปะ แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้ย แหลกมาก โอเคนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ด้วย โอเค ตอนนี้เราก็ไม่แหลกแล้วนะคะ ได้เป็นทางออกไปข้างนอก ไม่ตกครับ โอเคค่ะ ก็ในบ้านก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่เหมือนบ้านร้างเลยอะ เนาะ กึบ ปักท็อตด้วยนะคะ สว่างสว่าง โอเคค่ะ จะไปตรงนั้นกัน นี่นะคะ อันนี้เขาเขียนว่า Notch Trainer โอ้ย เหมือนเป็นสำนักงานของน็อตหรือว่าบ้านของน็อตนะคะ
แม่อยู่เนี่ย แม่นอนอยู่เนี่ย
โอเคนะคะ นี่นะคะก็มาถึงแล้วค่ะ Welcome to Mary Enter อะไรสักอย่าง อันนี้ Rockway เป็นเหมือนหมู่บ้านของน็อตนะคะ โอ้ มืดพอดีเลยนอน โอเคนะคะ ก็เช้าแล้ว มีหลายชั้นมากเลยนะคะ ดู โอ้ อันนี้เป็นชั้นที่สูงสุดนะคะ เหมือนอัปเดตนะคะ Oh my god Teleport block What rabbit stay here Ren เสกบล็อกเสกยังไงวะ Oh my god OMG อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชุดเกราะนะคะ ชุดเกราะใหม่นะคะ ชุดเกราะ
แม่กดน้ำอ่ะ
ชุดเกราะดินแดงนะคะ
น้ำมันหมดแล้ว
อาจจะมีเสียงรบกวน โอเคนะคะ แล้วก็จะต่อบล็อกไปที่อื่นกันนะคะ โอ้โห อันนี้เหมือนที่นั่งทำงานเป็นออฟฟิศนะคะ ที่นั่งทำงานออฟฟิศนะคะ ก็จะลงไปกันเลย นี่นะคะ เป็นออฟฟิศนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เราไปมาแล้ว ก็จะเข้าไปอันนี้กันบ้าง อันก็น่าจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็นออฟฟิศ เป็นที่ทำงานของนอชนั่นเองนะคะ ว้าย โอ้ย อึบ ตกน้ำ โอเคนะคะ แล้วก็ขึ้นไปไม่ได้ละ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ P&S channel ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย